สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องไอ้ท่านใดที่ว่าว่า ไล่น้ำมันคลัตช์ ทำไมมันไล่ยากจังนะครับ ก็ต้นเหตุผมไปค้นเจอนะครับ มันก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ สามเหลี่ยมนะครับเขาเรียกว่าช็อปนะครับแต่ผมเรียกว่ารางครับ มันช่วยให้เราแบ่งเบาภาระ การใส่ใส่เกียร์นะครับ มันจะเบา แต่ก็ไม่ได้เบาอะไรมากนะครับ คือเกิดปัญหามันซึมนะครับ ก็คือแก้ต้นเหตุนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ถ้าถอดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ มันเป็นลักษณะนี้ ก็คือว่ามันต้องแก้ถ้าท่านใดว่า ไม่มีหาที่ต่อตรงไม่ได้เลย ที่ผมทำเอาต่อตรงจบ ก็ให้ถอดออกมาเช็คดูครับ ข้างในนี่มันจะเป็นโอลิง โอเลียง ป้ายแดงแดงๆก็เป็นนะครับ มันจะซึมตาม ตามตรงนี้ครับ ซึมตามขอบเนี่ย เนี่ยรอยซึมน้ำน้ำมันนะเนี่ย ผมเลยถอดออกมา ทุกมีกระบะรถ กระบะนี้มีทุกรุ่นนะครับ ผมถอดออกมาให้ดู นี่ครับ มันเป็นโอลิง มันจะชอบรั่วซึมนะครับ เนี่ยครับ มันเอาไม่อยู่ คือถ้าแก้ไขหรือว่าท่านใดไม่มีต่อตรง ก็ใช้กาวก็ได้ครับ กาวดำ หรือว่าซื้อโอลิงใหม่ มันมีอายุขัยของมันนะ นี่ครับ ข้างในมันก็เป็นแบบนี้ โอลิงมันรั่วนะครับ มันเอาไม่อยู่ ถ้าท่านใดคลัตช์มันจะแข็งขึ้นเรื่อยๆนะ เวลาเราใช้ไปแล้วมันก็จะรั่วซึมตามนี้ ให้แก้ไขตัว มีทุกรุ่นครับไปดูครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมอะ <laughs> ทรงสามเหลี่ยมก่อนถึงแม่ปัดปั๊มคลัตช์ตัวล่างนะครับ ให้ไปดูครับรถกระบะทุกรุ่น รถเก๋งรถเก๋งรถเก๋งไม่น่ามีนะ เพราะว่าคลัตช์เขาเบานะ แต่รถคลัตช์กระบะเนี่ยมันหนัก เขาเลยทำราง ถังเก็บเพื่อให้ใส่ใส่คลัตช์ ง่ายนะครับ ปัญหาที่พบก็คือคลัตช์ไม่ดีดคลัตช์ไม่ดันคลัตช์ไม่ยันคลัตช์ไม่เด้งนะครับ ก็จบปัญหานะครับ คือมาแก้ตัวนี้ก่อนนะครับ ลูกปั๊มแม่ปั๊มคลัตช์ตัวล่างตัวบนเนี่ยเสียยากมากเลยครับ ตัวนี้มันยังมีปัญหาซึม ป้ายแดงๆก็เป็นนะครับ ก็ให้ไปเช็คเอานะครับ <laughs> ถอดออกมาเช็คดูนะครับ เนี่ยมันจะซึมออกตามนี้นะครับ อันนี้ป้ายแดงก็เป็นนะครับ วิธีถอดก็มาถอดตรงนี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตรง ซุ้มบังโคลนนะครับครับ ถอดถอดถอดน็อตออกปุ๊บแล้วก็ไปถอดตัวล่างนะครับ เดี๋ยวผมถถ่ายให้ดูแป๊บนึง นี่ครับ ตัวล่างนะครับ นี่ไล่ไปถึงตัวบน มันจะมีสามเหลี่ยมเห็นไหมนะสามเหลี่ยมเนี่ย นะครับ ก็ ข้อเสียต้องต้องไล่ตัวนี้ก่อนนะครับ ไล่ตัวนี้ทำเองก็ได้ครับ ซื้อกาวดำมาทาหรือว่าซื้อโอลิงใหม่มาซ่อมเปลี่ยน ถ้าเกิดอยากต่อตรงนะครับ all new all new นะครับ ก็ใส่ของ all new หนึ่งจุดเก้า ขึ้นไปเลยถึง all new สองพันห้า วี จี เอส นะครับ ใส่ของ Go Series นะครับ ตัวตัวต่อตรงนะครับ มันจะมีขาย เนี่ย แป๊บนึงนะครับ สายเนี่ยครับมันจะมีเอาของเอารุ่นรุ่น หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเอาของโกซีรีส์มาใส่นะครับ เอาของโกซีรีส์มาใส่นะครับโกซีรีส์ครับดีแม็กโกซีรีส์มาใส่ปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็ถอดสามเหลี่ยมออกแป๊บนึงนะ พอพอเราถอดสามเหลี่ยมออกแล้วนะครับ แล้วเราก็มาต่อกับแป๊บนี่เลยนะของโกซีรีส์มันเอามาใส่กับ หนึ่งจุดเก้า ได้นะครับ ดีแม็ก นะ ก็ถ้าถ้าถ้ารุ่นไหนที่ว่ามันต่อไม่ได้ก็ ก็ควรซ่อม ซ่อมแบบที่ผมบอกกันดึงมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ป้ายแดงๆก็เป็นนะ <laughs> ย้ำนะครับ หรือว่าขันน็อตไม่แน่นอะไรประมาณนี้นะมันมันมันซึม นะครับ นี่ต้นตอของมันเลยผมไล่มาหมดละ <laughs> ไอ้สามเหลี่ยมนี่มันรั่วนะครับรอยรั่วดำๆเนี่ย คือว่ามันเป็นตามดนะ เหล็กที่ประกบมันอยู่เนี่ยมันเป็นตามดนะครับ เนี่ยรอยเห็นไหม มันซึมออกมาได้ โอ้ไล่ไล่ไปเถอะ <laughs> น้ำมันไม่มาหรอกนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ